สวัสดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเก็บหมากไม้อยู่จ้ะ หลังจากกลับมาจากเดนมาร์กแล้วก็กลับมาฮอดแต่มื้อคืนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ละเบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ หวานหวานจ้ะ แต่เอาพันธุ์มันไปปลูกอยู่ประเทศไทยเฮาให้ จักว่าเขาเอิ้นหมากหยังดอกพี่น้อง นี่ สรุปแล้วก็เอาในผักชีเด้อจ้ามาหว่าน นี่ หนานนี่ ได้ในผักชีมาหว่าน หว่านเบิดหนานเลย เบิ่งมันสิเกิดบ่เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยถือโอกาสย่างมาเก็บเอาหมากไม้ไปกินเนาะจ้าเนาะพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากกินหมากไม้มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน ดกคักดกแน่ให้ เป็นซ่วมเป็นซ่วมอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บทันนกก็ได้กินเท่านั้นละ นกก็หลายหลาย นกก็ฮู้จักหมากไม้แซ่บ เบิ่งพี่น้อง มื้ออื่นจะมาเก็บอีกเนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อนละมื้อนี้ <laughs> เต็มขี้ดินอยู่จ้า เบิ่ง เป็นซ่วมเป็นซ่วมอยู่ พ่อใหญ่ก็บ่เก็บกินจักเทื่อ ปลูกไว้ก็บ่เก็บกินจ้า สิแม่นเพิ่นเบื่อหั่นล่ะ เพิ่นกินคักแล้ว เพิ่นว่า แอปเปิลก็พอแอปเปิลเด้อพี่น้องจ้า พุ้น เบิ่งแอปเปิล เป็นซ่วมเป็นซ่วมอยู่พี่น้อง ละเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แอปเปิลก็พอแอปเปิล โลนเต็มดินอยู่จ้ะ เบิ่ง เบิ่งมันโลนเต็มดินอยู่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่งหนานสตรอเบอรี่ หนานสตรอเบอรี่เป็นจั่งใดน้อ หนานสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็กำลังขึ้นอีกแล้วจ้า นี่คือชุดใหม่ นี่ กำลังออกดอก นี่จ้า ดอกมัน อันแบล็คเบอร์รี่นี่ก็ยามมันสุกเที่ยเต็มที่ก็แซ่บอยู่จ้า เบิ่งพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งก่อน หวานบ่หวานเดี๋ยวสิบอก ซิมก่อนพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลย เบิ่งง่ายๆ คือจั่งหมากเล็บแมวบ้านเฮาเนาะ เบิ่งแหน่ เบิ่งพี่น้อง คือหมากเล็บแมวบ้านเฮาเนี่ย ดำคึกมึกจ้ะ อันนี้ก็คนละสีเนาะ อันนี้ก็คักนี่ เบิ่งหน่วยนี่บาดนี้ ส้มนี่ แดงจึ๊บ เต็มเลยจ้าบาดนี้ เบิ่ง ไปให้พ่อใหญ่ซิมเบิ่ง พ่อใหญ่สิว่าจั่งใดเด้อ เก็บหมากไม้ไปให้ที่รัก ฮัลโหล
Hey, baby.
Can you taste?
Oh.
พ่อใหญ่เฮ็ดงานจ้ะ เลยบ่อยากกวน
<laughs> You more in the pocket.
Yes. สำหรับคลิปนี้
I take everyone.
Yes. <laughs> พ่อใหญ่ซิมเหรอจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สิขอโตไปนั่งกินหมากไม้อยู่หลังบ้านก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า สิกินเพื่อสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องถูกเลขไปนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ จักว่าได้ตัวใดดอกพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภล่ะ ซื้อตัวใดก็ให้ถูก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า